เช้าเช้าก็เก็บน่าจะได้หลายกิโลเลย
เก็บเช้า26 กิโล
โอ้ยเช้าหนึ่งนะคะ ต่อวัน26 กิโล เก็บทุกวันไหม
วันเว้นวัน
วันเว้นวันนะคะโอ้ เท่ากับว่ารายได้ก็ถ้าเก็บรอบหนึ่งนะคะ26 กิโลวันเว้นวันก็ตกรายได้ประมาณ 1,300 บาทต่อวันนะคะ โอ้โหน่าทำค่ะ เนื้อที่ตรงนี้ก็ประมาณกี่ไร่คะเนี่ย
สี่ไร่
ที่ลงทั้งหมดเนี่ย
สี่ไร่ค่ะ
4 ไร่ เฉพาะผักสาบนะคะ
จ้า
ฝั่งซ้ายมือนะคะ ฝั่งนู้นนะคะ จะเป็นสวนทุเรียนนะคะ ทุเรียนก็กำลังออกดอกนะคะ ท่านผู้ชม
ดอกประมาณรองได้
ปีหน้านะคะ น่าจะ ได้มาชม ดอกทุเรียน แล้วก็ได้มาลิ้มนะคะรสทุเรียนของทับทิมสยามนะคะ ที่นี่ขึ้นทับทิมสยามใช่ไหมบอง
จ้า
เก็บยังไง อันนี้ได้ไหมเนี่ย
ดูกันค่ะ
ไม่แก่เนาะไม่แก่หรอก
โอเค
ไม่เกี่ยวหรอกเดี๋ยวพี่ก็อีกเอาได้
โอ้ยสมุน อยากมีเป็นของตัวเองบ้าง
ปลูกแล้วไม่ ต้องดูแลให้เป็น โอ้ยฝั่งนี้เยอะมากเลย เก็บก็สนุกด้วยเนาะ ดีกว่ากรีดยางนะ
ดีดีกว่าเยอะ
ง่วงนอนแล้ว
ไม่ต้องง่วงนอนด้วย
ยัง
สวนผักสาบค่ะ
เนี่ยมันเป็นพุ่มๆเลยนะพี่ดู ใช่พุ่ม เกิดโกนปร้อยแน่นี่
ต้นปลอกวันตะเพื่อนห้า
จอย
เราคนสไร
ไม่น่าเลยน้องฉัน มาใส่ถุงล้นมือแล้ว รอเจมเจ้าโต ใหญ่เวีย
โอ้ล้นมือแล้ว
จริงๆจะลงไปเดียดที่นี่นะ
ติดเฮยตามลมเตี้ยเตี้ยดิ
เดี๋ยวจะคลั่งอ้อยก็บ้านในจำ กันมั่ว เลยจะตูกรุบ
ที่บ้านก็ได้
ได้ยัง
หมดแล้ว
ถึงแล้วใช่ไหมคะ
กิน
ที่เหลือก็แถม
ถ้ามีถุงเล็กมัน พอมันเบาได้ มีถุงใหญ่
สวยงามค่ะ
ดีจอดทางตู้ยาย ทางอาซีคูณเองขนาดเลย
16 คูณ 14
16 คูณ 14จ้ะ
ถึงแล้วเนี่ยพอดี
อืมค่ะ
ถึงแล้วมั้งเนาะ โอ้ย
ก็จะพอกินก่อนอยู่แค่นี้เอง หนูเอามาสองสามรอบแล้วบอง
จ้ะ
ตั้งแต่พี่มีแค่ตรงนั้นตรงนั้นเนี่ยมาอีกทีเอามาทางนี้อีกแล้ว
กินก่อน
มันเล็กมันหนักจัง
อืม อืมพี่
นี่ถุงเล็กกี่หน่อยก็มันเล็กเต้เนาะนะ
16 คูณ 4น่ะ
เออ
นี่ค่ะสวย
หนูบอกเลยนะว่า
ท่านผู้ชมคะยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ
เอ๊ะ